KONDOSAN.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงนามว่าโดโรธีอาศัยอยู่กับคุณลุงเฮนรี่และคุณป้าเอมในเมืองแคนซัส บ้านพวกเขาเล็กมาก พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกันในกระท่อมในชนบท โดโรธีชอบวิ่งเล่นในทุ่งกับโคโค่สุนัขของเธอ วันหนึ่งในขณะที่โดโรธีวิ่งเล่นนอกบ้าน ท้องฟ้าครึ้มลงและพายุเริ่มก่อตัวขึ้น พวกเขาตกใจมาก ลุงและป้าของเธอรีบปิดหน้าต่างและเรียกหาโดโรธีไปด้วย
โดโรธีเร็วเข้า เข้ามาที่หลบภัยเร็วๆ
เร็วเข้า พายุใกล้เข้ามาแล้วนะ
โดโรธีและโคโค่วิ่งไปที่บ้าน แต่ก่อนที่พวกเขาจะถึงที่หลบภัย พายุทอร์นาโดเริ่มหมุนวนไปมา และพัดพาเอากระท่อมหลังเล็กปลิวออกไปไกลจากที่ตั้ง โคโค่และโดโรธีถูกพายุพัดไปกับบ้าน เธอพยายามกอดสุนัขตัวน้อยไว้จนแน่น และรอคอยให้พายุพัดผ่านไป
ไม่ต้องกลัวนะโคโค่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว
ในที่สุดบ้านของเธอก็หล่นลงสู่พื้นเสียงดังตุ๊บ หลังพายุผ่านไปทุกอย่างสงบลง โดโรธีและโคโค่ออกมานอกบ้าน พวกเขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่า พวกเขาโผล่มาอยู่ที่ต่างจากเดิม ทุกที่เต็มไปด้วยดอกไม้เปล่งประกายหลากสีสัน ทันใดนั้น นางฟ้าตัวน้อยหลายตนบินออกมาท่ามกลางดอกไม้และทักทายเธอ ราชินีนางฟ้าปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า
ยินดีต้อนรับ ฉันคือนางฟ้าใจดีแห่งทิศเหนือ ฉันมาที่นี่กับเหล่านางฟ้าผู้พิทักษ์เพื่อแสดงความยินดี
สวัสดีค่ะราชินีนางฟ้า ยินดีที่ได้พบกับคุณ แต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงแสดงความยินดีกับหนู
พายุทอร์นาโดได้พัดกระท่อมมาพร้อมกับเธอ เธอทำให้แม่มดร้ายแห่งตะวันตกออกไปไกลโพ้น เธอช่วยเมืองเอาไว้จากอันตรายนะ
อ๋อจริงเหรอ ขอบคุณมากนะคะมาดาม อย่างน้อยการที่บ้านถูกพัดมาไกลขนาดนี้ก็ยังมีข้อดี
ดูนี่โดโรธี นี่คือรองเท้าที่แม่มดร้ายแห่งทิศตะวันตกปรารถนา แม่มดร้ายเพิ่งได้ครอบครองมันไว้ แต่คงทำตกตอนถูกพัดออกไป ใส่รองเท้านี่สิ เธอต้องใช้มันในอนาคต
โดโรธีไม่เข้าใจ เธอถอดรองเท้าคู่เก่าออกและใส่รองเท้าคู่ใหม่ทันที
คุณนางฟ้าคะ หนูจะกลับบ้านได้ยังไง คุณช่วยหนูได้ไหม
มีเพียงพ่อมดแห่งออสเท่านั้นที่ช่วยเธอได้โดโรธี เธอต้องไปที่เมืองพ่อมดอยู่ เธอต้องเดินตามทางที่เธอเห็นนี้ ตรงผ่านป่าไปที่เมือง เมื่อถึงเมืองแล้ว เธอจะเห็นพระราชวังอยู่ตรงหน้า ลาก่อน
ทันใดนั้นเหล่านางฟ้าทั้งหลายก็บินจากไป โดโรธีและโคโค่เดินไปตามทางที่นางฟ้าใจดีบอก ไม่นานนักก็มาถึงทุ่งแห่งหนึ่ง ทั้งทุ่งเป็นสีทองของข้าวสาลี และทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียง
เฮ้ยสาวน้อย ช่วยฉันด้วย
โดโรธีหันกลับไปมองด้านหลัง มีหุ่นไล่กาตัวหนึ่งยืนรออยู่ตรงนั้น เขาถูกมัดอยู่กับเสาและพยายามดึงตัวเองออกมา เมื่อเธอเห็นหุ่นไล่กาพูดได้ โดโรธีก็วิ่งไปหาด้วยความประหลาดใจ
ได้โปรดช่วยฉันออกจากเสา ฉันอยากเป็นอิสระ ถ้าฉันมีสมอง ฉันคงหาทางหนีออกจากเสานี้ได้
เรากำลังเดินทางไปหาพ่อมดแห่งออส เพื่อขอให้เขาช่วยให้เรากลับบ้าน ถ้าเธอร่วมเดินทางไปด้วยอาจขอให้เขาเสกสมองให้เธอได้
นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก แน่นอนฉันอยากไปด้วย ไปกันเถอะ ช่วยฉันจากเสานี้ เราจะได้ออกเดินทางกันต่อ
โดโรธีช่วยหุ่นไล่กาออกจากต้นเสา พวกเขาทั้งสามออกเดินทางร่วมกันอีกครั้ง จนในที่สุดก็มาถึงป่า สองข้างทางเรียงรายไปด้วยต้นไม้ พวกเขาพบกับหุ่นกระป๋อง เขาง่วนอยู่กับการหยอดน้ำมันบนสกรูของเขา และผิวปากไปด้วย
โอ้ อืม สวัสดีสาวน้อยและผองเพื่อนกำลังจะไปไหนกันเหรอ
โดโรธีเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง
อืม ให้ฉันไปด้วยสิ พ่อมดอาจจะมอบหัวใจให้ฉันได้
แน่นอน มาซี่ไปกับเรา
พวกเขาออกเดินทางไปด้วยกัน ท้องฟ้าเริ่มมืดลงจนกลายเป็นสีดำ โดโรธีสังเกตเห็นดวงตาเปล่งประกายคู่หนึ่งหลังต้นไม้
เฮ้ย เธอเป็นใคร ออกมาเถอะ
ระวังนะโดโรธี เธอจะทำอะไรนะ่ะ ถ้านั่นเป็นอสูรขึ้นมาล่ะ
ไม่ใช่หรอก อย่าห่วงเลย เฮ้ยเธอ ออกมานะ
ทันใดนั้นเอง สิงโตค่อยๆเดินออกมาจากหลังต้นไม้ ตัวสั่นเทาด้วยความกลัว เขาเป็นสิงโตขี้กลัว
สวัสดี อย่าทำร้ายฉันเลย ฉันเป็นสิงโตนิสัยดีและฉันกลัวมาก ฉันไม่มีความมั่นใจเลย
โดโรธีเศร้าใจมากที่เห็นสิงโตหวาดกลัวเช่นนี้ พวกเขาพาสิงโตออกเดินทางด้วยกัน
หนูหวังว่าคุณจะค้นพบสิ่งที่ตามหาได้นะคะคุณสิงโต
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น พวกเขามาถึงเมืองและถามหาพระราชวังของพ่อมดแห่งออส เมื่อเดินผ่านประตูเมืองเข้ามา พวกเขาพบว่าเมืองนี้ช่างสวยงามมากเหลือเกิน ทั้งเมืองเต็มไปด้วยดอกไม้เปล่งประกายหลากสีสัน ได้ยินเสียงนกร้องอย่างมีความสุขทั่วทุกที่ พวกเขาเดินไปหาผู้คุมประตูวัง
พวกเรามาพบพ่อมดแห่งออส ช่วยบอกท่านพ่อมดได้ไหม
ทันใดนั้น ประตูวังเปิดออกพร้อมด้วยผู้คุมประตูที่ยืนอยู่ตรงหน้าพ่อมด พ่อมดแห่งออสเป็นชายชราดูท่าทางใจดีในชุดแฟนซีและนั่งอยู่บนบัลลังก์หรูหรา
ทำไมถึงอยากมาพบฉันเหรอ
โดโรธีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อมดฟัง พ่อมดชราเป็นพ่อมดใจดี เขารู้สึกสงสารสาวน้อยมาก
แน่นอนฉันสามารถให้พรพวกเธอได้ แต่ว่าแม่มดร้ายแห่งทิศตะวันตกครอบครองไม้กายสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังมากอยู่ มันสามารถช่วยฉันเสกคาถาได้ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเอามันกลับมาก่อนนะ รู้หรือเปล่า
ท่านควรส่งทหารไป บางทีอาจจะได้มันกลับมา
แม่มดจำทหารของฉันได้ เธอจะส่งพวกเขากลับมาทันทีที่เห็นว่าเขาเข้าใกล้เธอนะ
เธอไม่รู้จักเรา บางทีเราควรลองเสี่ยงโชคดูอาจจะสำเร็จก็ได้
เธอช่างกล้าหาญเหลือเกินโดโรธี ฉันช่วยอะไรไม่ได้นอกจากอวยพรให้เธอโชคดี ฉันจะรอฟังข่าวดีจากเธอก็แล้วกันนะ
คืนนั้นพ่อมดแห่งออสชวนพวกเขาให้พักอยู่ที่พระราชวัง เช้าวันต่อมาพวกเขาทั้งสี่ออกเดินทางอีกครั้ง เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ปราสาทแม่มดร้ายแห่งทิศตะวันตก พวกเขาตกใจมาก
พวกนั้นเป็นใคร หุ่นไล่กา หุ่นกระป๋อง ราชาสิงโต และเด็กสาวผู้งดงามอย่างนั้นเหรอหืม
แม่มดใจร้ายไม่รู้จักพวกเขาและไม่รู้ว่าพวกเขามาที่นี่ทำไม เธอส่งทหารแม่มดสี่ตนเข้าจับกุมพวกเขาทันที
ทหารไปจับพวกที่กำลังเข้ามาใกล้ปราสาทไปขังไว้ในคุกใต้ดิน <laughs> ดูสิว่าพวกเขาเข้ามาหาฉันทำไม
แม่มดทั้งสี่บินลงไปและจับพวกเขาไปขังไว้ในคุกใต้ดิน
ไม่ พวกเขาจะทำอะไรกับพวกเรา พวกเขาจะเอาเราไปเป็นอาหารแน่ๆ แม่ครับ ทำไมต้องจับเราไว้ที่นี่ด้วย
พวกเขาหวาดกลัวแม่มดร้ายแห่งทิศตะวันตกเดินเข้ามาหา
เธอคือโดโรธีใช่ไหมเธอต้องไปที่หอคอยกับฉันและบอกมาว่าเธอต้องการอะไร
แม่มดจับไม้กายสิทธิ์ของเธอเอาไว้แน่น ทันใดนั้นเธอเห็นรองเท้าของโดโรธี นี่เป็นรองเท้าที่เธอปรารถนาแต่ทำหายไปตอนที่โดนพายุทอร์นาโดพัดไป เธอต้องการรองเท้าคู่นี้จากโดโรธี รองเท้าจะช่วยให้เวทมนต์ของเธอแข็งแกร่งขึ้น พวกเธอเริ่มพูดคุยกันเมื่อไปถึงยอดหอคอย
บอกฉันโดโรธีนั่นคือชื่อของเธอใช่ไหมเธอมาที่ปราสาทของฉันทำไม
หนูอยากให้บ้านของหนูกลับไปอยู่ที่แคนซัสเหมือนเดิม พวกเขาบอกว่ามีแค่คุณเท่านั้นที่ทำได้ค่ะ
แน่นอนแต่ฉันมีข้อเสนอหนึ่งข้อเธอต้องให้รองเท้ากับฉัน
ไม่ได้ค่ะ หนูต้องใช้มัน
แม้โดโรธีจะไม่รู้ว่ารองเท้าคู่นี้ดียังไงแต่เธอจำสิ่งที่นางฟ้าพูดได้ คำตอบของโดโรธีทำให้แม่มดร้ายโกรธมากแม่มดรู้ว่าเธอขอรองเท้าคู่นี้จากโดโรธีไม่ได้แน่
เธอจะไม่ให้รองเท้ากับฉันใช่ไหม ฉันรู้ต้องทำยังไงมานี่มา
พวกเขาวิ่งไล่กันเป็นวงกลมซึ่งโดโรธีถูกแม่มดวิ่งไล่ตามแต่เพราะรองเท้าวิเศษที่ใส่อยู่ทำให้แม่มดไม่สามารถจับเธอได้แม้จะใช้เวทมนต์ แม่มดร้ายแห่งทิศตะวันตกเวียนหัวจากการวิ่งไล่ตามโดโรธีทันใดนั้นเองเธอเสียการทรงตัวและพลัดตกจากยอดหอคอยเมื่อเธอตกสู่พื้นแม่มดกลายร่างเป็นหินสีดำแม่มดทำไม้กายสิทธิ์ตกไว้ก่อนจะตกลงไป โดโรธีหยิบมันขึ้นมาทันทีแล้วไปที่คุกใต้ดินเพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆ
ในที่สุดเธอก็มา พวกเราเป็นห่วงแทบแย่ แม่มดอยู่ไหนล่ะ ใช่ แม่มดไปไหนอะพวกเขาจะไม่จับเราไปกินใช่ไหม
ลืมเรื่องแม่มดไปเถอะ พวกเราต้องไปเอาไม้กายสิทธิ์ไปให้พ่อมดแห่งออสก่อน
พวกเขาหนีออกจากปราสาทกลับไปยังพระราชวังของพ่อมดออสอีกครั้งเมื่อไม้กายสิทธิ์อยู่ในมือของพ่อมดแห่งออสพ่อมดกลับมายิ้มได้อีกครั้ง
ในที่สุดความชั่วร้ายก็มาถึงจุดสิ้นสุดจนได้เพราะเธอช่วยเอาไว้เลยโดโรธี เอาละมาทำให้พรเป็นจริงกันเถอะนะ
ด้วยพลังแห่งไม้กายสิทธิ์พ่อมดได้มอบหัวใจให้หุ่นกระป๋อง มอบสมองให้หุ่นไล่กา มอบความกล้าให้กับสิงโต ทุกคนต่างมีความสุข สิงโตคำรามเสียงดังกังวาน
ถึงตาของเธอแล้วโดโรธีมาตรงนี้สิจ๊ะฟังฉันให้ดี เมื่อเธอกระแทกรองเท้าที่เธอใส่อยู่3 ครั้งพรของเธอก็จะเป็นจริง เธอจะได้กลับบ้านและอยู่กับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเพื่อนๆรู้ว่าถึงเวลาที่พวกเขาต้องจากกันแล้ว พวกเขาต่างกอดกัน
โดโรธีเพราะเธอน่ะพวกเราถึงมีสมองและคิดได้นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเธอฉันคงถูกผูกไว้กับเสาในทุ่งข้าวแล้ว
ใช่แล้วโดโรธี ตอนเนี้ยฉันมีหัวใจ ฉันรักเธอ
และเพราะเธอฉันถึงกลายเป็นสิงโตที่กล้าหาญทุกคนจะต้องเกรงกลัวฉันบ้างแล้ว
ฉันดีใจที่ได้พบกับพวกเธอ เพราะเธอเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดี ขอบคุณพวกเธอมาก ได้เวลาแล้ว มาเถอะโคโค่ พร้อมจะกลับบ้านของเราหรือยัง
โดโรธีอุ้มโคโค่ไว้และกระแทกรองเท้า3 ครั้ง เธอพบว่าเธอกลับมาอยู่ที่บ้าน ลุงเฮนรี่และคุณป้าเอมกอดเธอแน่น โดโรธีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงและป้าฟัง เธอได้กลับบ้าน และวิ่งเล่นกับโคโค่ในทุ่งอีกครั้ง
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา KONDOSAN และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ